สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา คั่วหมูใส่กับ วุ้นเส้นนะคะ เราจะรวนหมูก่อน รวนหมูให้สุกก่อน เราจะคนให้หมูละเอียดนะจ๊ะหมูคนให้ละเอียดละเอียดก่อน จะได้ไม่เป็นก้อน ให้มันละเอียดให้มันมุนมุนมุน ให้มันละเอียด หมูให้สุกก่อนให้สุกดีๆก่อน นี่เครื่อง เรียบเส้นร้อน ผัก มีกะเพรา แล้วก็มีหอม มีใบมะกรูด เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว นี่เรามาทำครัวบ้านยายนะคะ มาทำครัวบ้านยาย ยายไม่ค่อยสบายเราก็เลยมาทำครัว เป็นครัวโบราณบ้านโบราณจ้ะ บ้านโบราณนะใช้ครัวโบราณ รวนหมูให้สุกก่อน จะได้รวนพริก ใส่กัน รวนหมูก่อน แล้วจะรวนพริก ส่วนให้แห้งแห้ง ใกล้จะแห้งแล้ว อันนี้เราเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วนะคะแม่ครัวจำเป็นค่ะแม่ครัวจำเป็น ก็อยากถ่าย แม่ครัวบ้านยาย ครัวแคบๆนะคะครัวไม่กว้างไม่ขวางเท่าไหร่ เราจะ แห้งแล้วแห้งแล้วเราจะเอาน้ำมันใส่ น้ำมันใส่แล้วเราจะเจียวพริก พริกใส่ แต่นิดเดียวไม่กินเผ็ดนะคะไม่กินเผ็ด เราไม่กินเผ็ดกันจ้ะ ทำกินใน พี่น้องทำกินแบบกันเอง ใบมะกรูดใส่ หน่อยนึง เพิ่มใส่ ใส่ลงไป สุกแล้ ว เสร็จแล้ว เอาใบหอมกับใบกะเพราใส่ ใส่เข้าไป ให้หมดเลย ใส่น้ำนิดนึงเพื่อไม่ให้ติดตูดกระทะ เราไม่ใส่น้ำมันหมูหลาย เราใส่น้ำนิดนึงเหยอะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ นี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่น่ากินไหมคะ น่ากินไหม นี่